สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องเล่าคำสาปแช่งจากผีตายโหง จากเรื่องเล่าสุดหลอนที่มีผู้ใช้กระทู้ท่านหนึ่ง ที่ออกมาเขียนเรื่องราวสุดหลอนให้ฟังกันครับ โดยมีเรื่องอยู่ว่า ยายมีลูกทั้งหมดสี่คน แม่เราเป็นพี่คนโต คนที่สองท่านผู้หญิงสมมุติว่าชื่อน้าน้อย คนที่สามเป็นผู้ชาย สมมุติชื่อจ้อย ส่วนคนเล็กนี่ไม่ขอเล่า เพราะตอนนั้นน้ายังเล็ก จำเหตุการณ์อะไรไม่ค่อยได้ ตาเสียตอนแม่อายุสิบห้า จบมสามพอดี น้าน้อยอายุสิบสี่ แต่หัวไม่ดี ออกจากโรงเรียนตั้งแต่จบปหก แม่ไม่ได้เรียนต่อออกนอกโรงเรียน มาช่วยยายทำนา แม่ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว พอหมดฤดูทำนา แม่จะพาน้าน้อย ไปรับจ้างได้วันละไม่กี่สิบบาท มันหนักมากสำหรับเด็กอายุสิบห้าที่ต้องรับผิดชอบครอบครัว ยายเล่าต่อว่า ตอนที่แม่กับน้ายังเป็นสาว มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาจีบมากหน้าหลายตา เรียกว่าหัวกระไดบ้านไม่เคยแห้งกันเลยทีเดียว ตอนนั้นยายคงรู้สึกสงสารแม่ที่ต้องทำงานหนัก ยายจึงให้แม่จะแต่งงานกับพ่อ แต่ทั้งสองคนไม่ได้รักกันเลย ไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำ แต่แม่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ เพราะเข้าใจดีว่าบ้านต้องการผู้นำ พ่อกับแม่โดนขุมถุงชนให้แต่งงานกัน ยายรู้ดีว่าแม่รักผู้ชายอีกคนที่แต่งงานกับพ่อเพราะความจำเป็น ยายเห็นแม่ไม่มีความสุข จึงได้พูดไว้ว่าลูกสาวที่เหลือสองคนรักใครชอบใคร อยากแต่งงานกับใครคงไม่บังคับจิตใจลูกอีก ส่วนน้าน้อย มีหนุ่มต่างบ้านต่างอำเภอมาจีบไม่เว้นวัน รวมถึงน้าอวบ หนุ่มบ้านเดียวกัน รุ่นราวคราวเดียวกับน้าน้อย ยายเล่าว่าน้าอวบชอบน้าน้อยตั้งแต่อนุบาล ตอนเด็กๆน้าอวบได้เงินไปเรียนอาทิตย์ละหนึ่งบาท ก็จะแบ่งมาให้น้าน้อยห้าสิบสตางค์ พอจนโตเริ่มเป็นหนุ่ม ได้อะไรก็มักจะส่งเสมอต้นเสมอปลายไม่เปลี่ยน แต่น้าน้อยกลับไม่เคยมีใจให้น้าอวบเลย แถมยังเป็นคนพูดจาแรงๆ คิดยังไงก็พูดไปอย่างนั้น มีหนุ่มต่างอำเภอคนหนึ่งมาจีบน้าน้อย ซึ่งน้าพุธน้าน้อยก็มีใจให้จีบกันได้สักพัก น้าพุธบอกกับยายว่าจะให้แม่มาขอน้าน้อย ยายก็ถามความสมัครใจของลูกสาว น้าน้อยบอกยายว่าชอบน้าพุธอยู่เหมือนกัน ข่าวลือสะพัดอย่างรวดเร็วเหมือนดังลมพัด ก่อนวันที่น้าพุธจะมาตกลงค่าสินสอด คืนนั้นน้าอวบได้มาหาน้าน้อยที่บ้าน เรียกอยู่นานพอควร น้าน้อยก็ไม่ออกมาพบ ยายจึงบอกให้น้าน้อยออกมาคุยกับน้าอวบ ซึ่งยายนั้นได้บอกกับน้าน้อยว่าให้คุยกับเขาดีๆ บอกกับเขาดีๆ แม่ว่าเขาคงเข้าใจ น้าน้อยก็หน้าบูดหน้าบึ้งออกมาจากห้อง คืนนั้นยายยังไม่หลับ จึงได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่อย่างชัดเจน มึงมาทำอะไรอีกไอ้อ้วม น้าอ้วมไม่เคยอ้อมค้อม ยิงคำถามตรงเลยว่าน้าน้อยจะแต่งงานกับหนุ่มบ้านไกลคนนั้นจริงๆหรือ น้าน้อยก็ตอบว่าใช่ พรุ่งนี้จะตกลงค่าสินสอด น้าอ่วมขอน้าน้อยว่าอย่าแต่งงานกับน้าพุธได้ไหม ฝ่ายนั้นให้สินสอดเท่าไหร่ น้าอ่วมจะให้มากกว่าเท่าตัว น้าน้อยเลยตัดรำคาญ พูดตรงๆว่าไม่เคยรักน้าอ่วม ไม่เคยคิดจะรัก และชาตินี้ก็จะไม่รัก ต่อให้เหลือผู้ชายคนเดียวในโลก ก็จะไม่เอาน้าอวบมาทำผัว น้าอวบขู่น้าน้อยว่าจะผูกคอตาย และจะสั่งเสียไว้ว่าชาตินี้จะรักน้าน้อยคนเดียว และจะรักน้าน้อยทุกชาติไป น้าน้อยก็คิดว่าเป็นแค่คำขู่ น้าอวบคงไม่กล้าทำจริงๆ เลยไล่น้าอวบกลับ ส่วนน้าน้อยก็กลับเข้าห้องไปนอน ยายเองซึ่งนอนแอบฟังอยู่ตอนนั้น ก็ตกใจอยู่เหมือนกัน แต่ไม่คิดว่าน้าอวบจะรักแรงถึงขนาดยอมตาย แต่มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น พอรุ่งเช้า มีคนมาเล่าให้ฟังว่าน้าอวบผูกคอตายจริง ยายจึงรีบวิ่งเข้าไปดู ส่วนน้าน้อยช็อกมากและกลัวมาก ไม่กล้าไป พอยายไปถึงบ้านน้าอวบ ได้ยินเสียงร่ำไห้ระงมทั่วบ้าน คนยืนมุงจนเต็มถนน สภาพศพตอนนั้น ตาถลน ลิ้นเหยียดยาว ขี้เยี่ยวเล็ดกางเกง สงสัยว่าตายตั้งแต่เมื่อคืน แต่พบจดหมายลาตายหนึ่งฉบับ ที่น้าอวบเขียนไว้ก่อนตาย ในเช้าวันนั้น หมอผีก็มาทำพิธีกันบ้าน คล้ายๆกับปิดหมู่บ้าน คนในไม่ให้ออก คนนอกไม่ให้เข้า ตอนนั้นแม่ตั้งท้องเราได้ประมาณเจ็ดเดือน เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว พ่อกับแม่ไม่ได้กลับเข้าหมู่บ้านเลยมาหลายวัน ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่พ่อจะตีข้าว นาจ้อยกับเพื่อนมาอยู่ที่ทุ่งนากับแม่ ตั้งแต่ขนมัดข้าวเข้าลานกองกองกันไว้ และหนุ่มๆวัยรุ่นก็ช่วยกันตีข้าว เย็นวันนั้นแม่ทำกับข้าวที่เถียงนา แม่ถามน้าจ้อยว่า เพื่อนเองมากันกี่คน น้าจ้อยบอกแม่ว่าเพื่อนมาช่วยสิบสามคน แต่พอตอนมากินข้าว แม่นับยังไงก็นับได้แค่สิบสองคน จึงคิดว่าอีกคนเขาคงยังไม่หิว เลยไม่ขึ้นมากิน กินข้าวเย็นเสร็จทุกคน ลงมาตีข้าวในลานต่อ ตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มกว่าๆได้ยินน้าจ้อยคุยกันว่า อยากสูบยาเส้น แต่ยาเส้นอยู่บนเถียงนาที่แม่เรานอนอยู่ พอสิ้นเสียงก็มีมือหนึ่งมาจับมือแม่ มือนั้นเย็นเยือกมาก แม่จึงหยิบห่อยาเส้นใส่มือนั้น พอคิดว่าคงเป็นเพื่อนน้าจ้อยที่มาขอ แต่ก็แอบคิดในใจว่าทำไมมันมาเร็วนักวะ สักพักเวลาผ่านไปประมาณสิบห้านาที มีคนวิ่งมาที่เถียง พี่พี่เอายาเส้นให้ผมหน่อย เอาแล้วไง เมื่อกี้ใครมาเอา เพื่อนน้าจ้อยบอกยังไม่มีใครมานะ ทุกคนอยู่ร้านข้าวหมด ผมก็เพิ่งวิ่งมาเนี่ย แม่มองไปที่ห่อยาเส้น มันยังวางอยู่ที่ข้างมุ้ง ตรงที่แม่หยิบใส่มือนั้น แม่เองก็รู้แล้วและข่มตานอน จนเช้าแม่เล่าให้พ่อกับน้าจ้อยฟัง เมื่อคืนที่แม่เจอ ทุกคนลงความคิดเห็นว่า คงเป็นผีน้าอวบ คงมาช่วยเพื่อนตีข้าว แม่จึงบอกกับน้าจ้อยลองนับดูดีๆ ว่าเพื่อนมาช่วยกันกี่คน นับกี่รอบก็นับได้แค่สิบสองคน แต่ทำไมเมื่อคืนนับได้สิบสามคนวะ ส่วนทางบ้าน ยายพาน้าน้อยไปงานศพน้าอ้วม คนในงานมองน้าน้อยแปลกๆ โดยเฉพาะญาติของน้าอ้วม ยายพาน้าน้อยเข้าไปช่วยงานในครัว มีคนพูดเข้าหูให้ได้ยินว่า ผูกคอตายเพราะผู้หญิงคนนี้ล่ะ ต่างกันพาซุบซิบนินทา จนน้าอยู่ไม่ได้รีบกลับบ้าน ยายเล่าว่าน้าน้อยเองก็รู้สึกผิด จนวันถึงวันเผา น้าน้อยกลัวมาก ขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ ไม่กล้ามองหน้าศพ กลัวภาพติดตา ยายแอบมองนิดนึงเล่าว่า น้าอวบตายตาไม่หลับ สัปเหร่อเอามือลูบปิดแล้ว แต่ก็หลับไม่มิดน่ากลัวมาก เรื่องราวยังไม่จบนะครับ ยังมีต่อ อี พี สอง